เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาทะเลาะกันครับเรื่องส่วนตัว แล้วก็เขาก็เข้าไปรถไปเอาปืนมาแล้วก็กราดยิงผมหมอบอยู่นี่ครับ
โคราชวิวาเดือด เจ้าบ่าวนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทย เมาฟิวขาด ชักปืนยิงเจ้าสาว แม่ น้องสาว แขกเสียชีวิต 5 ราย บาดเจ็บอีก 1 ราย เมื่อเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 25 พฤศจิกายน พันตำรวจตรีมติชนวงเบ้ากูล สารวัตรสอบสวนสภ.วังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา รับแจ้งมีเหตุยิงกันที่บ้านหลังหนึ่ง บ้านศาลเจ้าพ่อ หมู่ 1 ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียวที่เกิดเหตุบริเวณหน้าบ้านหลังดังกล่าว ตั้งอยู่ข้างตลาดสดศาลเจ้าพ่อ ได้มีการกางเต็นท์จัดงานมงคลสมรส พบสิ่งของซึ่งเป็นอาหาร เครื่องดื่ม และโต๊ะเก้าอี้ตกหล่นกระจัดกระจายเกลื่อนพื้น และบรรดาผู้มาร่วมงานมีอาการตื่นตกใจ ภายในงานพบร่างผู้เสียชีวิตค่ะที่รวม 4 ราย ส่วนอีกรายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพันตำรวจเอกรุ่งโรจน์ตังอำนวย ผู้กำกับสภ.วังน้ำเขียวเปิดเผยว่า จากการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นผู้มาร่วมงานมงคลสมรสของนายจาตุรงค์เจ้าบ่าว และนางสาวกาญจนาเจ้าสาว โดยนายจาตุรงค์อดีตรับราชการเป็นทหาร แต่ถูกขบวนรถไฟทับขาขวาขาด ตอนนี้เป็นนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยของกีฬาว่ายน้ำประเภทฟรีสไตล์ มีผลงานคว้าเหรียญเงินการแข่งขันว่ายน้ำอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 11 ประเทศอินโดนีเซียนอกจากนี้มีชื่อเป็นผู้ลงแข่งขันในมหกรรมกีฬาคนพิการทางด้านร่างกายและการเคลื่อนไหวชิงแชมป์โลก 2023 World Ability Sport Games ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 1-9 ธันวาคมนี้ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานครราชสีมา ทั้งนี้นายจาตุรงค์ยังได้ชื่นชอบการเล่นอาวุธปืนอีกด้วยโดยในงานแต่งช่วงเย็นที่เป็นพิธีจัดเลี้ยงก่อนเกิดเหตุทั้งหมดได้นั่งดื่มฉลองในโต๊ะเดียวกัน เจ้าบ่าวและเจ้าสาวมีปากเสียงทะเลาะกันในเรื่องส่วนตัว จากนั้นนายจาตุรงค์มีอาการเมาได้ล้มโต๊ะกวาดข้าวของตกแตกเกลื่อนกระจาย ทุกคนต่างแยกย้ายเดินหนี จากนั้นนายจาตุรงค์หยิบอาวุธปืนขนาด 9 มม.ภายในรถออกมากระหน่ำยิงผู้เป็นแม่เจ้าสาว น้องสาวของเจ้าสาว และยิงเจ้าสาวเสียชีวิต รวมถึงแขกที่มาร่วมงาน หลังก่อเหตุนายจาตุรงค์ใช้อาวุธปืนจ่อยิงศีรษะตัวเองหนีความผิด ในที่เกิดเหตุพบอาวุธปืนและปลอกกระสุนตกหล่นจำนวน 11 ปลอก อย่างไรก็ตามจะสอบสวนพยานเพื่อสรุปสาเหตุที่เกิดขึ้นต่อไป ทั้งนี้สันนิษฐานว่าเจ้าบ่าวซึ่งเป็นอดีตทหารและอายุน้อยกว่าเจ้าสาวถึง 15 ปี โดยเจ้าสาวเป็นคนหน้าตาดี และทั้งสองได้อยู่กินกันมาแล้ว 3 ปี ก่อนจะมาจัดพิธีสมรสกันขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านั้นมีแขกและญาติที่มาร่วมงานสังเกตเห็นเจ้าบ่าวหน้าตาไม่สดชื่นตลอดเวลา หลังจัดงานเสร็จในช่วงเช้าได้นั่งรับประทานอาหารและเครื่องดื่มกัน และเจ้าบ่าวไม่พอใจ ก่อนจะมีปากเสียงกับเจ้าสาว และแม่เจ้าสาวคาดว่าจะเกิดจากความหึงหวงที่เจ้าสาวเป็นคนสวยและเป็นคนอัธยาศัยดี ด้านเจ้าบ่าวอาจเข้าใจว่าเจ้าสาวมีผู้ชายมาชอบหลายคน จึงเกิดความบันดาลโทสะเดินออกจากวงกินข้าว แล้วไปหยิบปืนพกสั้นแมกกาซีนในรถยนต์เดินลงมากราดยิงเจ้าสาวก่อน แล้วยิงแม่เจ้าสาว น้องเมีย และเพื่อนที่มาช่วยเก็บของในงานที่เข้ามาห้ามอีก2 คน แล้วใช้อาวุธปืนกระบอกเดียวกันปลิดชีพตัวเองตามไปในที่เกิดเหตุ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ทะเลาะกันครับเรื่องส่วนตัว
เรื่องส่วนตัว
ครับ
ทะเลาะกันรุนแรงขนาดไหน
ก็เลยก็มีปากเสียงกันเขามีปากเสียงกันนิดหน่อยครับ แล้วพักเขาก็ ออกไปรถไปเอาปืนมาแล้วก็กราดยิงครับ คนที่เขาอยู่เขาก็ยิงหมดครับ
อืม
แต่ไม่โดนผมหมดเลย
พอ ไม่โดนเรา
ครับแล้วก็มีพี่แล้วก็มี
ช่วงยิงเขาพูดอะไรไหม
เขาบอกเป็นอะไรกันนักหนาแล้วก็ยิงครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ